ครับหลังจากที่ชาวบ้านหนองปลามันนะครับ ที่นี่เขามีการรับซื้อใบไม้จากชาวบ้านนะครับ ขั้นตอนต่อไปคืออการทำปุ๋ยหมักนะครับ วันนี้เราคุยกับทางอาจารย์จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ที่มาให้ความรู้กับชาวบ้านเรื่องของการทำปุ๋ยหมักวันนี้นะครับ อาจารย์ครับสวัสดีครับ ข้างหลังนี่คือเขาทำแบบไหนครับอาจารย์
สวัสดีครับ ครับข้างหลังนี่จะเป็นการทำปุ๋ยแบบไม่พลิกกลับกองครับเราก็จะใช้เศษวัสดุ
ครับ
เศษพืช
ครับ
ครับซึ่งชาวบ้านเก็บกันก็จะเป็นใบไม้ที่รับซื้อกันเพื่อลดการเผา
ครับ ครับ
แล้วก็ผสมกับมูลสัตว์ซึ่งใช้มูลโค
ครับ
ครับผม
อืมคือชาวบ้านจะได้อะไรจากตรงนี้บ้าง
อ๋อตอนนี้เนี่ยเขากำลังช่วยกันทำปุ๋ยแล้วก็จะทำการหมัก
ครับ
ใช้ระยะเวลาประมาณสองเดือน
ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็จะได้ปุ๋ยอินทรีย์ที่เอาไปใช้กับการเกษตรเพื่อลดต้นทุน
ครับ
อีกอันก็คือเศษวัสดุเหล่านี้จากเดิมที่เคยต้องเผาแล้วก็เป็นปัญหามลพิษทางอากาศเป็นหมอกควัน
ครับ
เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพเนี่ยก็จะเป็นการช่วยลดการเผาเลยไม่มีการเผาเลย
ครับ
ครับก็ฝุ่นควันในพื้นที่ก็จะลดน้อยลงครับช่วยกันเพื่อแก้ไขปัญหาตรงนี้ครับ
อืมครับ ครับนี่คือใบไม้ที่เรารับซื้อจากชาวบ้าน
ใช่ครับจากโครงการเนี่ยตอนนี้ที่เรารับซื้ออยู่เนี่ยกิโลละ
หนึ่งบาทห้าสิบ
หนึ่งบาทห้าสิบครับชาวบ้านก็จะมีรายได้ด้วย
อ่า ครับ
ครับแล้วก็เอามาเป็นวัสดุในการหมักปุ๋ย
ครับ
ครับ
อืมแล้วชาวบ้าน สามารถนำความรู้ตรงเนี้ย อีกหน่อยก็ไม่ต้องนำใบไม้มาขายแล้ว
ครับจริงๆแล้ววันนี้ที่เราอบรมอ่ะคือเราให้ความรู้ด้วยว่า
ครับ
ถ้าเขามีวัสดุอุปกรณ์ที่บ้านเนี่ย เขาสามารถทำเองที่บ้านเอาไปใช้กับการเกษตรของตนเองกับไม้ประดับกับดอกกับสวนในบ้านตัวเองได้ครับผม ครับ
อืมแล้วก็อีกหน่อยนี่ชาวบ้านทำนาด้วยส่วนใหญ่
ใช่ครับก็ในพื้นที่ก็จะมีทั้ง ปลูกข้าว
ครับ
ไม้ผลปลูกผักเขาต้องการใช้ปุ๋ยอยู่แล้วถ้าได้ความรู้จากตรงนี้เนี่ยเอาไปใช้กับพื้นที่ตัวเองก็สามารถช่วยลดต้นทุนได้ปุ๋ยที่ดีเอาไปบำรุงดินผลผลิตก็จะดีขึ้นครับ
อืมครับก็คือจุดประสงค์หลักๆก็คือได้ประโยชน์จากตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญคือไม่เผา
ครับ ครับเป็นการจัดการเศษวัสดุลดการเผาตั้งแต่ต้นทาง
ครับ
ครับจะไม่เกิดการเผาในชุมชนช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมลดปัญหาหมอกควันแล้วก็ได้ปุ๋ยหมักที่ดีเอาไปใช้กับการเกษตร
อืมถ้าหากพื้นที่อื่นหรือหมู่บ้านอื่นๆต้องการแบบอยากจะได้ความรู้ตรงนี้บ้างเนี่ยอาจารย์จะดำเนินการยังไงต่อ
ครับ ครับก็ถ้าใครสนใจวิธีการทำปุ๋ยแบบไม่พลิกกลับกองนะครับเพื่อเป็นการผลิตปุ๋ย
ครับ
อินทรีย์ ใช้ในชุมชนหรือจะทำขายเชิงพาณิชย์ก็สามารถติดต่อมาได้ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้
อืม
ครับก็ยินดีที่จะให้ความรู้แล้วก็ถ้าบางพื้นที่อยากจะให้ไปสอนทำในพื้นที่ก็สามารถดำเนินการได้ครับ
ครับผมครับนี่คืออ่าชาวบ้านที่นี่เขาร่วมมือร่วมใจกันแล้วก็มีทางอ่า มหาวิทยาลัยแม่โจ้อาจารย์จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นที่ปรึกษาแล้วก็ให้ความรู้ตรงนี้นะครับถ้าหมู่บ้านไหนหรือว่าพื้นที่ไหนต้องการแบบนี้นะครับก็ติดต่อไปที่อาจารย์ได้นะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ